การสังเกตแบตเตอรี่รถยนต์ว่าเสื่อมสภาพนี้เราต้องสังเกตยังไงบ้าง ข้อแรกเลยสังเกตง่ายๆ รถจะสตาร์ทติดยาก ข้อที่2นะคะ ไฟหน้ารถนะคะ มันจะสว่างน้อยลงนะคะ ข้อที่3นะคะ ระบบไฟฟ้าภายในตัวรถนะคะทำงานผิดปกติอย่างเช่น จอแสดงผลแอร์หรือว่ากระจกไฟฟ้านะคะ ข้อที่4นะคะก็จะมีไฟเตือนตรงหน้าปัดนะคะ ว่าเป็นรูปแบตเตอรี่นะคะ จะเตือนตอนเวลาเราขับรถนะคะ ไม่ใช่แบบว่าเปิดกุญแจครั้งแรกนะ อันนี้ก็คือสังเกตได้ง่าย ๆ ข้อที่5นะคะ แบตเตอรี่อายุการใช้งานเกิน 2-3 ปี แต่ก็สังเกตได้ง่าย ๆ ขึ้นอยู่กับการใช้งาน แล้วก็ยี่ห้อของตัวแบตเตอรี่ด้วยนะคะ ข้อที่6นะคะ น้ำกลั่นแบตเตอรี่นะคะ แห้งบ่อย แห้งไวแล้วก็ต้องเติมน้ำกลั่นบ่อยมากกว่าปกตินะคะ ตัวนี้หรือว่าจะมีรอยรั่วซึม อันนี้ก็เป็นเหตุก่อให้เกิดแบตเตอรี่เสื่อมง่ายนะคะ ข้อสุดท้ายข้อ 7 นะคะ ก็คือสังเกตได้ง่าย ๆ บวมพองนะคะ หรือว่ามีฟองขาวๆเป็นคราบตรงนี้นะคะ ตรงขั้วแบตเตอรี่ อันนี้ก็สังเกตได้ง่าย ๆ ว่าแบตเตอรี่ของเราเสื่อมสภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว